สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูมีตีนไก่ด้วย ต้มแบบเปื่อยๆเลย มากินกันเลยทุกคน เหมือนเดิม กิน <laughs> กิน แล้วกิน แล้วก็กิน ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว อืม อร่อยมากเลยทุกคน นี่ มีนี่ด้วยนะ พริกกะปิกับผัก สายกินนะจ๊ะสายกิน <laughs> ถ้ามีรูปโผล่มาข้างหลังอย่าตกใจนะคะ เด็กๆดูทีวี <laughs> อยู่ห้องข้างหลัง แม่มาแอบทำคลิปไปรับน้องแม็กเวลมาแล้ววันนี้วันศุกร์ อืม หิวข้าวมาก นี่ chicken fish ตีนไก่ <laughs> อืม ละลายในปาก อืม อร่อย มาทุกคน ขอบคุณ Subscribe ใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครให้ปิ่นจะแลกไปแลกซับก็บอกโพสต์เมนไว้ไว้ใต้คอมเอ่อวิดีโอปิ่นนะคะ เดี๋ยวปิ่นจะไปกด Subscribe ให้ ของปิ่นก็ยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลยอ่ะ ร้อยกว่าคนเองเพื่อนๆ อืมอร่อย อร่อยเหาะ อืม พริกคั่วพริกทอด อืมกะปิ กินก๋วยเตี๋ยวมันต้อง มีอะไรอย่างนี้เนาะ อืม อร่อย กระเด็นกระดอน หมูตุ๋น นี่ไง คนชายคนเล็ก
Security.
อืมอืมอืม ฮีโปอยู่อ่ะ ก็เลยไม่ให้เข้ามา โอ้ย ลูกกวน ขอโทษนะคะทุกคน <laughs> ลูกน้อยกวน น้องแม็กเวลนางไม่ใส่เสื้อไงใส่แต่กางเกงใน หนูก็เลยตกใจเลย อืมอืมเข้ากล้องไม่ได้นะ น้องเจคอบอ่ะเขาจะติดหม่ามีมาก วันนี้ปิ่นอ่ะไปได้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่มาจากร้านจีน อร่อยดีนะคะ แต่ถ้าไปซื้อพวกลิโดอะไรเงี้ย เส้นมันไม่นุ่มแบบเนี้ย มันแบบเป็นอีกแบบนึงอ่ะ มันจะออกแบบ ขนมจีนก็ไม่ใช่ เส้นหมี่ก็ไม่ใช่ แต่ไปซื้อแบบนี้ อร่อยมาก เหมือนแบบที่ไทยเลยค่ะ ยังจัดการลูกไม่เรียบร้อย <laughs> ไม่แล้ว น้องเจคอบเขาจะติดแม่ไงคะ <laughs> Hello, Papa. Wait a minute, okay, mommy eat first. Maxwell, shut the door for mommy, please. ขอโทษนะคะทุกคนลูกกวน Shut the door, please.
Yeah, can I come up?
Shut the door, please.
Can I see?
Shut the door, please. นั่นคือไม่ต้องกินกันนะคะวันนี้ลูกกวน
Stop it, Jacob.
ไม่ต้องกินกันนะคะทุกคนวันนี้ลูกกวน โอ้ my goodness me กินต่อค่ะทุกคน <laughs> ลูกกวนมันมนุษย์ลูกเป็นอะไรที่แบบว่าชอบกวนนะคะ ควีนอลิซาเบธเสียชีวิตแล้วนะคะ สวรรคตแล้วนะคะทุกคน ควีนอลิซาเบธแห่งอังกฤษ ต่อไปเจ้าชายชาลส์ก็จะขึ้นครองราชย์แทน เป็นพระโอรสของอลิซาเบธที่สอง ต้องรีบกินก่อน เดี๋ยวเจคอบบุกอีกค่ะ อืมส้มมาอีกแล้ว
Oh, I saw you now. I see you now. I see you now.
หน้าแม่ห้อย <laughs> ลูกกวนอะลูกก็กวนดีดี จะทำคลิปที่ไรลูกกวนตลอด
Baldi! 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 No, Baldi! Baldi! No, Baldi! Baldi! I said no! Baldi! No, Baldi!
อร่อย อืมละลายในปาก อิ่มแล้วทุกคน ลูกกวน <sighs> Pardon me. คนมีลูกอ่อนอย่างเงี้ยแหละ กินขนมต่อ <laughs> ด้วยขนมเนี้ย เหมือนนี่นะ ขนมบ้านเรา ในเซเว่น ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา อืม ดูวิดีโอกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีคลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคน